เคยไหม เวลาที่รู้สึกหลงทาง เจ็บปวด หรือหมดแรง เรามักมองหาใครสักคนที่จะฟัง เข้าใจ และเยียวยาใจเรา บางคนมองหาจิตแพทย์ บางคนหันไปหาจักรวาล บางคนหลับตาแล้วฟังเสียงที่ลึกที่สุดที่อยู่ในใจตัวเอง แต่จริงๆแล้ว จิตแพทย์ที่ดีที่สุดคือใคร คำตอบอาจไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลหรือในตำรา แต่อาจซ่อนอยู่ในพลังที่คุณกำลังสั่นสะเทือนออกไปอยู่ทุกวัน จิตแพทย์คือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและพฤติกรรมมนุษย์ พวกเขาใช้ความรู้ด้านชีววิทยา ประสาทเคมี และจิตบำบัดในการช่วยผู้ป่วย แต่ในขณะที่พวกเขารักษาอาการ ก็ยังมีบางสิ่งที่แพทย์บางคนก็ยังมองไม่เห็น นั่นก็คือ พลังงานที่ขับเคลื่อนภายในจิตใจของเรา งานวิจัยของมหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์เคยชี้ว่าการฝึก Law of Attraction คือกฎแห่งแรงดึงดูด ส่งผลต่อระดับความสุข ความหวัง และความรู้สึกเชื่อมโยงกับชีวิต ในหนังสือ The Secret โดย Rhonda Byrne เธอบอกไว้ว่า ความคิดของคุณคือแม่เหล็ก สิ่งที่คุณคิดซ้ำๆ จะกลายเป็นความจริงของคุณ ฟังดูเหมือนความเชื่อ แต่ก็มีงานวิจัยที่ไทย ที่จะยืนยันผลลัพธ์บางส่วนได้จริง ศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้ระบุว่า ผู้ที่ฝึกใช้คำพูดเชิงบวก และจินตนาการเป้าหมายของตนเป็นประจำ มีระดับความกตัญญู และความพึงพอใจในชีวิตที่สูงขึ้น ถ้าเรานิยามจิตแพทย์ว่า ผู้เยียวยาจิตใจ จิตแพทย์ที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่แค่คน บางครั้ง มันคือความเงียบที่เรากล้าหันหน้าเข้าไปหา หรือจักรวาลที่ตอบกลับเราผ่านสัญญาณบางอย่าง จิตแพทย์ที่ดีที่สุด คือคนที่สอนให้เรากลับมาฟังตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่แค่รักษา แต่คือผู้เตือนให้เราตื่น งานวิจัยที่ชื่อ The Secrets to Success: The Psychology of Belief in Manifestation ระบุว่าผู้ที่เชื่อว่าตนสามารถดึงดูดสิ่งดีๆ มักมีแรงบันดาลใจสูง และกล้าลงมือเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นจิตแพทย์ในโรงพยาบาล หรือจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับจักรวาล สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ พลังแห่งความตื่นรู้ ที่คุณยอมให้มันกลับเข้ามาในใจ บางครั้งเราไม่ต้องหาคำตอบจากใคร แต่แค่ต้องถามตัวเองเบาๆว่า ฉันพร้อมจะฟังเสียงในตัวฉันเองแล้วหรือยัง ถ้าคุณเชื่อว่าจักรวาลไม่เคยทำอะไรโดยบังเอิญ คลิปนี้อาจเป็นสัญญาณที่คุณรออยู่ กดติดตาม Dark Echo เพื่อฟังเสียงที่ไม่ได้มาจากลำโพง แต่มาจากข้างในของคุณเอง และนี่คือ Dark Echo